อาชีพตลาดนัดแม่ค้ามื้อนี้ มื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์เด้อจ้า ยายบุ๋มก็สิเอาต้นไม้มาลงขายพี่น้อง ใส่ท้ายรถเก๋งมาพี่น้องเบิ่ง อ่า ก็มาเรียงไว้เนาะ มื้ออื่นตอนเช้าเราก็มาขายเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ดอกมะลิแหมหอมหอมเลย งามบ่พี่น้อง กำลังออกตูมๆเด้เดะ หลายแรงพู้นน่ะ อันนี้เราตั้งไว้ มื้ออื่นนี่แถวนี้ก็สิเต็มไปด้วยต้นไม้สวยสวยเลยพี่น้อง เบิ่ง ดอกมะลิงามงามพู้นน่ะ สวยขนาดเลย กำลังแบบตูมตูมเลยอะจ้ะ สวยงามบ่จ้ะ ออกดอกแบบอย่างงามเลยพี่น้อง สวยสวย เถิบมายายบุ๋มสิพามาเบิ่ง อ่า อันนี้สิเป็นดอกแก้ว แก้วพวงดวงใจ ดอกหอมหอมเด้อจ้ะ ส่วนตัวเนี้ยก็สิเป็น ดอกยี่โถสีชมพู กล้วยไม้ดินนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นปะการังไข่มุก หรือบางคนเพิ่นเอิ้นอันดามันไข่มุกเพิ่นนะ มันสวยเด้พี่น้อง ปะการังไข่มุก เบิ่งดอกดู ดอกดู ดอกดู เด้อ ตรงเตงตรงเตงเลยจ้ะ นี่ เต็มต้นเลยเด้พี่น้อง พู้นน่ะ เพิ่นเตรียมที่สิออกแบบอย่างสวยงามเลยพี่น้อง มา พามาเบิ่งต้นต่อไปจ้า หลายๆจำชื่อบ่ได้ดอกพี่น้อง อืม อันนี้ก็สวยเด้อจ้ะ สวยบ่ มีกลิ่นหอมอ่อนๆจักหน่อยพี่น้อง มื้ออื่นแถวนี้ก็สิเต็มไปด้วยตลาดนัด ยายบุ๋มก็สิเอามาตั้งไว้ นี่ก็สวยพี่น้อง มื้ออื่นมายายบุ๋มก็สิเอาเข้ามาขายตอนเช้าเช้า สวยงามบ่ สวยงามเนาะ อืม มีหลากหลายเด้อจ้ะ สวยๆงามๆเลยพี่น้อง อึ๊บ โอ้ อันนี้ก็สิเป็นโป๊ยเซียนนะคะ อาชีพแม่ค้าเด้อจ้ะ อาชีพแม่ค้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ปะการังไข่มุกนี่สิมีสีชมพูเข้มกับสีขาวเด้อจ้ะ อันนี้สิเป็นสีขาว ต้นน้อยจ้ะ ก็สิเป็นประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้คือ ถ้าให้ยายบุ๋มบอกยายบุ๋มก็สิว่าคือดอกผักกะแยงเนาะ แต่แถวนี้เขาเจ้าเอิ้นดอก Forget Me Not เพิ่นนะ สีม่วงสวยสวย ปกติสีชมพูก็สิหอม นี่นี่ต้นไม้ที่ยายบุ๋มมักเลยจ้ะต้นนี้ โรสแมรี่ ต้นไม้ต้นนี้สิบ่ อั่น บ่งามดอก บ่มีดอก แต่เพิ่นมีความหอม เพิ่นสิหอม เวลาราดกาแฟเพิ่นก็สิเอาไป อ่า ไปแต่ง ไปแต่ง อ่า ประดับแก้วกาแฟอิหยังจั่งซี้เนี่ย กลิ่นเพิ่นสิหอมอย่างแรงเลยจ้ะ ส่วนตัวนี้ ดอกสาหลี สาหลีสีชมพูอมส้ม เด้อพี่น้องดอกสาหลีเด้อ อันนี้เพิ่นเอิ้นดอกสาหลี สวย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  ดอกไม้ก็สิมีแต่สวยสวยงามงามเนาะพี่น้อง เอ่อ ต้นนี้ก็ออกดอกดีดี ดอกคือใบ ใบคือดอกพี่น้อง สวยพี่น้อง สวยสวยสวย โดยรวมแล้วพี่น้อง สวยทั้งนั้นเลยจ้า